นนทบุรีทางตำรวจสภ.บางบัวทองครับเขาได้รับแจ้งว่ามีผู้หญิงนะครับเสียชีวิตอยู่ข้างตึกทันทีที่ตำรวจไปตรวจสอบปรากฏว่าลักษณะที่คอเนี่ยมีบาดแผลเหมือนกับถูกปาดเนี่ยนะฮะแล้วก็นอนเสียชีวิต หลังจากนั้นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเองคุณผู้ชมฮะไปทราบว่าผู้หญิงคนนี้ชื่อว่าซานติโมเป็นชาวเมียนมาใช่ไหม
ซานติโม ใช่ค่ะ
แล้วก็ถูกทำร้ายร่างกายตอนแรกเนี่ยภาพที่เกิดเหตุครับทางเจ้าหน้าที่เองเนี่ยเขาก็ยังไม่รู้ว่าใครเนี่ยเป็นคนลงมือก่อเหตุจนกระทั่งสุดท้ายคุณผู้ชมฮะตำรวจไปได้รับแจ้งบอกว่าเนี่ยมันมีมอเตอร์ไซค์นะชนคนได้รับบาดเจ็บคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าหลังจากนั้น นี่คือจุดตอนที่เจอซานติโมนะฮะเสียชีวิต
ซึ่งตอนแรกเนี่ยค่ะ
และพอได้รับแจ้งว่ามีมอเตอร์ไซค์ได้รับบาดเจ็บตำรวจก็เลยไปตรวจสอบจุดที่เกิดเรื่องไปเจอกับนายมินนะฮะอายุ 26 ปีขาหัก ซึ่งตอนหลังตำรวจไปเจอเสื้อของนายมินบอกเฮ้ยทำไมเองเนี่ยเสื้อเปื้อนเลือดจนในที่สุดนายมินก็เลยยอมรับว่าผมเป็นคนฆ่าปาดคอซานติโมแล้วผมชวนเพื่อนขี่รถมอเตอร์ไซค์หนีสุดท้ายโดนรถชนกลางถนนคือพูดง่ายๆคือไม่ต้องหนีเลยหนีไม่รอดเนี่ยนะฮะล่าสุดเนี่ยถ้าดูเนี่ยนะฮะผังทั้งหมดที่เกี่ยวข้อง
คือข้อมูลนะคะซานติโมเนี่ยจริงๆข่าวที่ออกไปตอนแรกบอกว่าแฟนเป็นคนฆ่าตำรวจยืนยันว่าไม่ใช่เพราะแฟนของน้องชื่อว่าในวินเนี่ยอยู่ในที่เกิดเหตุแล้วให้การกับเจ้าหน้าที่กลายเป็นว่าผู้ต้องหาเป็นผู้ชายอีกคนนึงที่มาติดพันน้องค่ะ
อ้าว
แล้วพยายามจะขอมีความสัมพันธ์กับน้องเพราะในจังหวะที่เกิดเหตุเนี่ยซานติโมแยกตัวจากเพื่อนแล้วเดินกลับตึกคนเดียวดันไปเจอเจ้ามินสะกดรอยมาแล้วก็ฆ่าเพราะตอนแรกเนี่ยไม่รู้ว่าใครเป็นคนฆ่าด้วยซ้ำ
คืออย่างที่บอกเนี่ยนะครับผู้ชมฮะตอนที่น้องซานติโมเนี่ยแกตายอยู่ตรงซอกตึกประเด็นก็คือมีวงจรปิดตอนที่เพื่อนตามหาน้องซานติโมตอน 4 ทุ่มครึ่งเขาก็แปลกใจบอกเอ๊ะทำไมซานติโมหายไปและยังไม่กลับห้องเพื่อนๆก็เลยออกตามหาจนกระทั่งมาเจอนะฮะว่าซานติโมเสียชีวิตอย่างที่บอกแหละวงจรปิดฮะ
ค่ะ
จะเห็นว่ามีบรรดาเพื่อนๆเขาเดินอยู่ในตึก แล้วหลังจากนั้นทุกคนเองเข้าใจว่าหลังจากนั้นพอจะเห็นศพทุกคนก็เลยตกใจเนี่ยนะว่าเอ้าทำไมซานติโมเนี่ยเสียชีวิตเบื้องต้นวันนี้ทีมข่าวอมรินทร์ทีวีเนี่ยนะครับเราได้คุยกับทางด้านของคุณก๊อฟเนี่ยเป็นเพื่อนของคนตายเล่าให้ฟังเนี่ยนะครับบอกว่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นมีชาวบ้านเห็นว่ามีชาวเมียนมาตัวเปื้อนเลือดนั่นก็คือทางด้านของนายมินเนี่ยแหละนะฮะที่วิ่งออกจากตึกตอนนั้นก็ยังไม่คิดว่าเอ๊ะไอ้ผู้ชายตัวเปื้อนเลือดเนี่ยมันวิ่งออกไปทำไมจนตอนหลังมีคนบอกว่าซานติโมเสียชีวิตเนี่ยนะฮะเลยเชื่อว่าน่าจะเป็นไอ้หมอนี่แหละที่เป็นคนลงมือทำร้ายแล้วก็ฆ่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเพื่อนๆก็เลยมารู้อีกทีว่าทางด้านของนายมินมีภาพตอนที่เขาประสบอุบัติเหตุด้วยนะฮะเดี๋ยวลองขึ้นภาพมาหน่อยสิ เขาขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปได้ไม่นานแล้วไปชนกับรถจนกระทั่งสุดท้ายตำรวจก็ไปเจอว่าเสื้อผ้าเปื้อนเลือดก็เลยเค้นถามก็เลยต้องยอมรับว่าเป็นคนลงมือก่อเหตุจริงๆ
ใช่ใช่เพราะว่าพี่นั่งกินกันอยู่หน้าบ้านพี่เห็นแต่สี่คนเนี่ยแหละผู้หญิงสองชายสองเดินเดินไปเดินผ่านไป
พอผ่านไปเนี่ยได้ยินเสียงทะเลาะอะไรไหม
ไม่มีเสียงทะเลาะอะไรเลยนะมีผู้ชายอะเลือดติดเสื้ออยู่
อ๋อเพราะตอนผ่านมันมองไม่เห็นใช่ไหม
ใช่ใช่
และอาวุธมีดอ่ะตอนนั้นเห็นนอกจากผมเห็นบางช่วงเหมือนโทรศัพท์แล้วเห็นเขาถือมีดถืออะไรกันไหม
ไม่เห็นเลยนะไม่เห็น ผู้ชายในที่เดินมาด้วยน่ะขอมีเพศสัมพันธ์กับน้องผู้ตาย
อ๋อ แล้วแฟนน่าจะหวงจะ
ใช่
วินาทีที่ชาวบ้านกำลังค้นหาแต่วันนี้ทางด้านยามของตึกเนี่ยเขาก็เริ่มเอะใจเพราะก็เจอพิรุธเหมือนกัน
ค่ะ คือเขาบอกว่าตอนแรกเนี่ยคือถ้า ปะติดปะต่อจากเหตุการณ์ทั้งหมดน้องซานติโมไปกับเพื่อนก่อนนะคะกินข้าวและแยกตัวกลับมาที่บ้านเข้าใจว่าจังหวะนั้นเนี่ยเดินมาเจอคนร้ายคือในมินซึ่งมาดักรออยู่แล้วแล้วจากคำสารภาพเขาบอกว่าพยายามที่จะพาน้องไปทำไม่ดีไม่ร้ายแต่น้องเนี่ยขัดขืนบริเวณตรงจุดนี้ในมินก็เลยใช้มีดทำร้ายน้องแล้วเสียชีวิตปรากฏว่าตอนนั้นเนี่ยรปภ.ของตึกดีมากเลยเขาได้ยินเสียงผู้หญิงร้องเขาปั่นจักรยานผ่านมาแล้วเห็นว่าน้องนอนจมกองเลือดอยู่กลายเป็นว่าไอ้เจ้าผู้ชายคนนี้มันอ้างว่าน้องสาวผมประสบอุบัติเหตุรปภ.ก็ไม่แน่ใจอะค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นแต่เขาบอกว่าให้เรียกรถพยาบาลให้หน่อยหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่รปภ.ก็ไปตามกู้ภัยมากลายเป็นว่าจังหวะนั้นมินมือมีดหนีไปแล้วแล้วเข้าใจว่าเวรกรรมตามทันนะคะขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปตำรวจเนี่ยไปได้รับรายงานว่ามีคนไปประสบอุบัติเหตุรถไปชนกับเสาแล้วเจ้าตัวเนี่ยบาดเจ็บขาหักนอนแอ้งแม้งอยู่กับถนนไปไหนไม่ได้พอรู้ว่าเป็นคนที่เนี่ยไปเจอรอยเลือดที่เสื้อถึงได้รู้ว่าเพิ่งจะไปก่อเหตุฆ่าผู้หญิงมาค่ะ
ซึ่งวันนี้ครับคุณผู้ชมฮะนี่คือโฉมหน้านะฮะของฆาตกรที่ไปฉุดผู้หญิงและสุดท้ายก็อย่างที่บอกนะฮะไปโดนรถชนจนกระทั่งความแตกล่าสุดวันนี้เจ้าหน้าที่คอนโดส่งคลิปให้กับทางทีมข่าวอมรินทร์ทีวีเพราะตอนแรกเนี่ยทุกคนไปพุ่งเป้าเนี่ยนะฮะว่าเป็นแฟนเป็นคนฆ่าซานติโมแฟนตอนนี้ก็คือพ้นมลทินเรียบร้อย
ใช่ค่ะ
ภาพคลิปนี้ที่เขาส่งให้อมรินทร์เป็นภาพอะไร
เป็นภาพตอนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาในที่เกิดเหตุนะคะแล้วพยายามจะถามจากคนใกล้ชิดว่าวินแฟนหนุ่มเนี่ยจริงๆตอนแรกเป็นผู้ต้องสงสัยเพราะเขาบอกว่าผู้หญิงคนนี้มีผู้ชายที่คบหากันแล้วตอนนั้นคุยเป็นภาษาเมียนมานะคะคุณผู้ชมเขาบอกว่าอยู่ที่คอนโดด้วยกันแล้วตอนที่ออกไปเที่ยวแฟนก็ไม่ได้ไปด้วยระหว่างนั้นคนตายเนี่ยขอกลับบ้านมาก่อนวินซึ่งเป็นแฟนยืนยันว่าไม่รู้เห็น
คนตายกับคนนี้อยู่สองคน
ใช่ใช่ใช่ แล้วก็น้องก็ไปเที่ยว
มีไปเที่ยวคนเดียว
ใช่ แล้วก็กลับมาก็เขามีปัญหาแล้ว แล้วก็
แล้วตอนนี้แฟนของผู้หญิงคนนี้อยู่ที่ห้องไหนพาไปได้ไหม
ไม่รู้เดี๋ยวจะไปหาเขาบอกว่าหาไม่เจอ
ไม่รู้ดิเรา
ครับก็คือตำรวจเองพยายามสอบถามวินด้วยซึ่งเป็นแฟนเนี่ยนะครับเพราะวินอยู่ที่ห้องก็เลยกลายเป็นผู้ต้องสงสัยแต่สุดท้ายไม่ใช่ล่าสุดวันนี้เจ้าหน้าที่คอนโดนะครับชื่อว่าคุณลมก็บอกว่าตัวเองตกใจมากเพราะตอนแรกเดินสำรวจตึกจนกระทั่งมาเจอตึก9พบว่าผู้หญิงถูกแทงที่คอนะฮะจนกระทั่งมีแผลเป็นรูโบตอนนั้นเนี่ยคุณผู้ชมฮะทางเจ้าตัวบอกว่าผมก็สังเกตว่าตัวของในมินเนี่ยนะฮะยืนอยู่กับศพไม่ได้หนีแต่ในมินโกหก ถ้าเปิดภาพในมินตอนนอนอยู่ที่โรงพยาบาลหน่อยก็ได้ในมินคือผู้ต้องหานะฮะที่ตีเนียนเนี่ยแหละนะฮะแล้วก็ขับรถหนีปรากฏว่าในมินมาตีเนียนไงไหมฮะมันอยู่กับศพแล้วมาบอกช่วยหน่อยช่วยหน่อยน้องสาวผมทั้งที่จริงอ่ะมันคือคนทำร้ายร่างกายซึ่งตอนนั้นยามก็ยังไม่รู้นะฮะก็เลยคิดว่าอ๋อสงสัยน้องก็คงเกิดเหตุจนกระทั่งตอนหลังมารู้อีกทีหนึ่งพอในมินโดนล็อกตัวเนี่ยฮะที่ขาเดี้ยงเนี่ยนะฮะเลยรู้ว่านี่คือฆาตกรตัวจริงเนี่ยนะฮะทางฝั่งของพี่ยามเนี่ยคุณลมเนี่ยก็ยังบอกด้วยนะครับว่าที่ผ่านมาผมเคยสังเกตนะว่าในมินเนี่ยผู้ต้องหารายนี้มันชอบไปยืนแอบสูบบุหรี่เป็นไปได้ไหมว่ามันไปยืนรอน้องแล้วลากน้องเพื่อจะไปทำไม่ดีไม่ร้ายสุดท้ายน้องสู้ก็เลยฆ่าน้องทิ้งฮะ
ได้ยินลูกว่ามันมาลูกไปเห็นว่า
อืม
รู้เปล่าคนตายเป็นใครเขาบอกน้องสาวผมเองไอ้คนแทงอ่ะ
อืม อ๋อ
เขาบอกน้องสาวผมเองแต่มันสั่นลูกชายว่ามันพูดด้วยมันสั่นด้วย
อ่า
ลูกชายผมว่าพ่อมันเปื้อนเลือดด้วยนะ
อืม
แสดงว่ามันฆ่าแน่นอนแต่แล้วมันไปไหนอยากรู้เหลือเกินวันนี้
เสื้อที่ใส่ก็คือยังเป็นสีเทา
มันมองไปอย่างนี้ผมเสื้อสีขาวนะตอนมันเดินอยู่เนี่ยเป็นเสื้อสีขาว
อ๋อ อ่า
มีผู้หญิงเดินไปด้วยแล้วมันสูงๆมันเดินเสื้อสีขาวทำไมมันเรียบจังถามรอพอผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่ามันเปื้อนเลือดอย่างเงี้ย
อืม
พอไปที่โรงพยาบาลมันก็เป็นเรื่องจริงพอไอ้นุชไปถามว่าได้ฆ่า
ทั้งหมดนี้โดนจับเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วแกล้งเป็นคนดีซะด้วยเนี่ยนะฮะ
อย่าลืมกดติดตามช่อง AMARIN TV และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ เราไม่อยากให้คุณพลาดข่าวสารและรายการดีๆ กดตรงนี้เลยค่ะ